มาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานวันนี้โค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมาวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลซุปเปอร์คัพเป็นการพบกันระหว่างแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถ้วยใหญ่ของยุโรปกับแชมป์ถ้วยเล็กของยุโรปแชมป์ยูโรป้าครับเป็นการพบกันระหว่างทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซีพบกับทีมเรือดำน้ำสีเหลืองทีมบียาร์เรอัลครับก่อนที่จะรับชมคลิปชมการวิเคราะห์ชมไม้เด็ดนะครับ ช่วยกันครับรับชมคลิปให้เราจนจบนะครับแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชม การวิเคราะห์กันนะครับผม ยูฟ่าคัพนะครับหรือว่าซุปเปอร์คัพ มาเจอกันแชมป์ถ้วยเล็กกับแชมป์ถ้วยใหญ่นะครับทีมเชลซีกับบียาร์เรอัลนะครับซึ่งคู่นี้จะทำการเตะเวลา 02:00 น.ของค่ำคืนของเราในวันนี้นะครับ ที่สนามวินเซอร์พาร์คเป็นสนามกลางครับโอ้โหซึ่งคู่นี้นะครับเรทตอนนี้นะครับเปิดมาอยู่ที่สโมสรสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับต่ออยู่ที่ ครึ่งควบลูกหรือ1ลูกอาจจะมีการอัพราคาขึ้นไปนะครับ ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมครับไม่เคยพบกันมาก่อนครับของระหว่างเชลซีกับบียาร์เรอัลนะครับ เรามาเช็ค ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดหรือว่าฟอร์มนัดล่าสุดของทั้งสองทีมครับ ทีมบียาร์เรอัลนะครับเสมอกับลีด 2-2 ในเกมกระชับมิตรแล้วก็ทีมเชลซีนะครับเสมอกับสเปอร์2-2นะครับซึ่งฤดูกาลที่แล้วเชลซีก็เอาชนะแมนซิตี้ได้แล้วก็บียาร์เรอัลก็ชนะจุดโทษทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโอ้โห ซึ่งถือว่าเป็นคู่เอกระดับ 5 ดาวที่ว่าเอาแชมป์ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับแชมป์ยูโรป้าครับมาเจอครับถ้วยเล็กกับถ้วยใหญ่นะครับเรามาเช็คสภาพความพร้อมของทัพสิงโตเมืองครามเชลซีนะครับของกุนซือโทมัสทูเคิลเจ้าของแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับซึ่งตอนนี้นะครับเชลซีครับยังจะไม่สามารถใช้งานพวกนักเตะที่กำศึกมาจากฟุตบอลยูโรครับเช่นจอร์จินโญ่ ดิเอโกซินวา เมสันเมาริสเจมส์และเบนชิเวลนะครับดิเอโกซินวาเพิ่งกลับมาจากการแข่งขันฟุตบอลโคปาอเมริกานะครับในฟุตบอลชิงแชมป์ทวีป ซึ่งพวกนี้จะเข้าแคมป์ช้ากว่านักเตะที่กลับมาแล้วนะครับ ส่วนในรายของลูกากูที่ตกเป็นข่าวกับเชลซีครับจะเจ้าตัวก็ยังจะไม่พร้อมสำหรับซุปเปอร์คัพในคืนนี้นะครับ ส่วนนักเตะคนอื่นๆถือว่ามาครบครันของเชลซีพวกเอ็นโกโลกองเต้คลายฮาเวตและก็มาเตโอโควาซิชกองกลางชาวโครเอเชียนะครับ ส่วนทางฝั่งบีเลยครับตัวแทนจากสเปนและตัวแทนจากถ้วยเล็กยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับซึ่งถือว่าสภาพความพร้อมของทีมนะครับไม่มีนักเตะ ที่ ได้รับบาดเจ็บหรือติดอะไรครับมีนักเตะเพียงแค่ที่ว่าเข้าแคมป์ช้าพวกเปาตอเลสปากหลังตัวแกง ซึ่งครับรับใช้ทีมชาติสเปนในการแข่งขันฟุตบอลโอลิมปิกเกมที่กรุงโตเกียวนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือนักเตะที่ไม่สามารถใช้งานได้คือซามูเอลซูเซ่ที่เจ็บนะครับส่วนนักเตะคนอื่นๆถือว่า น่าจะลงสู่สนามแน่นอนของพวกทีมเบียร์เรียวครับพวก มานูตีเกเลสนะครับแล้วก็ พวกคาโดโมเรโนที่จะลงสู่สนามแน่นอนของทีมบียาร์เรอัลนะครับ เราลองมาดู 11 ตัวผู้เล่นของทีมชาติขออภัยครับของเชลซีนะครับที่จะลงสู่สนามนะครับ ผู้รักษาประตูมือหนึ่งเป็นเอดูโอเมนดี้นะครับกองหลังคือเซซ่าอัสปิกูเอตากัปตันทีม เคิร์กซูมาอันโตนิโอโรดิเกอร์จากเยอรมันนะครับ พวกแผงกองกลางมีโครัมฮันดอย มาเตโอโควาซิสเอ็นโกโลกองเต มาร์กอสอลองโซ คายฮาเวส คาฮิมซีเยสแล้วก็ติโมเวเนอร์รับบทเป็นหน้า ต่ำนะครับโอ้โหถือว่าไม่ธรรมดาพวกติโมเวเนอร์กับคายเวสเป็น2ภาษาจากเยอรมันนะครับ ส่วนบียาร์เรอัลนะครับถือว่ามาด้วยระบบที่แข็งแกร่งกันคือเซจิโออาเซนซิโอนะครับ อาริซาเมนดาครับราอูอาบิโอนะครับอาเบโตโมเรโนนะครับ เยเรมีปิโน มานูมอราเนสครับมานูติเกลอสนะครับอันฟองโซเปดาซานะครับเคราดโมเรโนเฟอร์นันโด นินโยโอ้โหถือว่าเป็นคู่กองหน้าที่ถือว่าอันตรายของบียาร์เรอัลของ ทีมชาติ ตัวแทนจากสเปนครับไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ เราลองมาดูสถิติที่จะเจอกันนะครับและทัศนคติไม้เด็ดของโค้ชเตี้ยระดับตำนานนะครับผม ไม้เด็ดที่เด็ดของคู่นี้ครับถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกัน ระหว่างแชมป์ เล็กกับแชมป์ใหญ่มาเจอครับ พูดถึงว่าภายใต้การทำทีมของเชลซีถือว่ามีความสมดุลเป็นอย่างมากเกมรับที่แน่นปึกและเกมรุกที่อันตรายพอสมควรครับ ส่วนบีเรลนะครับอูไนเอเมรี่คุ้นเคยกับฟุตบอลในอังกฤษเป็นอย่างดีนะครับเพราะเคยคุมอาร์เซนอลมาก่อนครับแต่วิกฤตของ อูไนเอเมรี่ ถือว่าพอสมควรเหมือนกันในการคุมบีเรลที่ตัวหลักบางคนยังไม่สามารถกลับมาได้นะครับ แล้วก็ขาดกำลังหลักอีกหลายๆส่วนเชลซีถึงแม้ว่าจะขาดกำลังหลักแต่นักเตะก็สามารถทดแทนได้ครับโค้ชเตี้ยยังมองวิเคราะห์คงฟันทิ้งบอกว่าที่เชลซีต่อครึ่งลูกหรือว่า1ลูกเนี่ย ยังมองไปให้ที่ทีมของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีที่จะมาวินในเกมนี้แล้วก็จบด้วยสกอร์ ที่เชลซีเป็นแชมป์ฟุตบอล ซุปเปอร์คัพ แชมป์ถ้วยใหญ่ที่เอาถ้วยเล็กกับถ้วยใหญ่มาเจอกันและเป็นถ้วยสูงสุดเชลซีมาแน่นอนครับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีครับ The Blue ไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ ทัพสิงโตคำรามของโทมัสทูเคิลเซมิโรมันอับบราโมวิชไม่มีผิดพลาดแพ้แน่นอนนะครับฟันธงเชลซีไม้ตายทีเด็ดของโค้ชเตี้ยนะครับ ในท้ายสุดนะครับโค้ชเตี้ยต้องขอขอบคุณ FC ของเราครับที่กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับและรับชมคลิปของเราจนจบนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม